พอถึงว่าหงอยเลยหงอยเลย พอ เดี๋ยวเราจัดไปเดี๋ยวเราจัดไป
สัมภาษณ์แก้เขินหน่อย สัมภาษณ์แก้เขินหน่อย เป็นไงบ้าง
อ่าอันนี้ เข้าใจว่าไปแอบซ้อมมาทุกวัน
กรรม
แจ็คแจ็ค
กรรมการถอยมาหน่อยบอก
แจ็คแจ็ค
เทสหน่อยเออครับ
เส้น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 
แจ็คตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำหัวใจแจ็คก่อนครับเป็นยังไง โอ้แจ็คตอนนี้หัวใจแจ็คเต้นแรงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจแรงหายใจแรงอ่ะเป็นไงครับจะเอาสักกี่รอบครับแจ็ค
รอบครึ่งพอ
แจ็คบอกรอบครึ่งแต่จริงๆแล้วแจ็คซ้อม แม็กซิมัมเลยที่แจ็คซ้อมได้เนี่ยนะครับที่เราเห็นกันทุกวันเลยเนี่ยที่ซ้อมไว้เนี่ยนะครับอยู่ราวๆประมาณเจ็ดรอบครึ่งนะครับมาวันนี้ตั้งใจต้องทำลายสถิติตัวเองให้ได้นะครับแปดรอบครึ่งนะครับ
แจ็คพร้อมบินบอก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 ท่านบอกผมเลยนะ
แจ็คพร้อมแล้วเดี๋ยวแจ็คจะลุยแล้วครับ
แจ็คเมื่อยแล้วครับ สัมภาษณ์นานครับ
ดูล้อซะก่อนนะครับดูล้อซะก่อนอ่า
เออไปขึ้นตรงนู้นได้เออ
เอาเอาขึ้นตรงๆหน่อย โอเคโอเค แจ็ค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 อย่าให้เสียชื่อ แอล ซี บี นะแจ็คนะอุตส่าห์ส่งเข้าประกวดนะแจ็ค
นู่นสนามหญ้าเลยพี่แจ็คสนามหญ้านู่น
อ่า
โยนเลยแจ็คโยน
โยนเลย
โยนเลย
อ่า
เข็นไปด้วยพี่เข็นไปด้วย เออวิ่งปุ๊บเลยเร่งส่งไปเลย
โอเค นะครับ อันนี้อันนี้อ้าว
ครับเรียบร้อยแล้วครับลงไม่ถึงครึ่งรอบเลย อุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีแล้วนะครับ
เอาไปเอาให้
อ้าวโอ้โหน้ำใจ
เอาให้แกตัวไหมครับ อ่าอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงอีกครั้งนึง
น้ำใจจากเพื่อนนะครับ น้ำใจจากเพื่อนเราบอกได้ใหม่ได้ครับ
ไปอะไร
แล้วดู นักนักบินมันดิ้นใหญ่เลยเครื่องบินดิ้นแจ๊กแจ๊กแจ๊ก